จากนั้นนะครับ ปีกส่วนที่เป็นปีกกับตัวนี้ครับ ก็จะมาใส่ด้วยกันครับนี้อย่างนี้ลักษณะนี้นะครับ เราก็จะดูก่อนนะครับว่า เข้ากันได้ดีไหมนะครับ เราก็จะ ขีดเส้นไว้ก่อน เส้นว่าไม้เราตรงนี้ส่วนนี้จะเป็นกาวร้อน ส่วนเลยจากนี้ไปก็จะเป็นกาวติดโฟมนะครับ เราจะขีดไว้ก่อน ตัวนี้ต้องเป็นกาวติดโฟมนะครับ เพราะว่าเป็นไม้กับโฟมนะครับ กาวร้อนจะไม่เหมาะกับโฟมนะครับ เพราะว่าจะทำให้โฟม เปื่อยย่นนะครับ แล้วก็ทาถึงส่วนนี้ครับ เดี๋ยวเรารอกาวในส่วนนี้แห้ง เราถึงจะมาไม้กับไม้เราถึงใส่กาวร้อนนะครับ ในส่วนที่จะประกบกันส่วนนี้ครับ ก็เป็นกาวติดโฟมเหมือนกันครับ ก็รอแห้งครับ รอแห้ง รอแห้ง แห้งให้สนิทเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน ต่อไปนะครับ ก็มาดูตัวที่เราทากาวเสร็จนะครับ ในส่วนหางนะครับ หางน่าจะประกบกันได้แล้ว เพราะว่ากาวน่าจะแห้งแล้ว เราก็จะประกบกันนะครับ ก่อนที่จะประกบเดี๋ยวตอนนี้เราตัดให้สวยๆก่อน เพราะว่าตรงนี้จะเป็นกาวร้อน ใส่กับไม้ตรงส่วนนี้ครับ เราก็จะประกบกันเลยทีนี้ครับ ตรงนี้ตรงส่วนที่เป็น โฟมประกบกันกับโฟมนะครับ ไม้กับไม้ในส่วนนี้จะเป็นกาวร้อนนะครับ ตรงนี้ให้ระวังนะเพราะว่าถ้ากาวร้อนเลื่อนมา ใส่โฟมตรงนี้ก็จะทำให้โฟมเราเปื่อยย่นแล้วก็ คว่ำลงครับให้ไหลไปอีกด้านหนึ่ง เวลาไหลจะได้ไหลไปอีกด้านหนึ่งครับ อันนี้นะครับ ให้คว่ำลงอย่างนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าน้ำกาวร้อนก็จะ ไหลลงด้านล่างจะไม่มาโดนโฟมเรา ด้านนี้ด้วยนะครับด้านนี้ด้วย ข้างนึงครับเอาไหลลงด้านล่างนะครับ หยอดพอประมาณก่อนก็ได้ นี่ครับ โอเคนะครับ ส่วนนี้ติดแล้ว ในส่วนที่เป็น ไม้ลำตัวเราจะมาใส่ครับ เพื่อนๆอยากจะใส่ด้านบน ด้านข้างอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับครูวนามักจะ ใส่ด้านที่ ให้หางดิ่งไปทางด้านที่เลี้ยวครับ ปกติแล้วเด็ก เด็กครูวนาจะถนัดขวาก็จะใส่ให้หางดิ่งตัวนี้ครับ มาทางขวาอย่างนี้ครับ มาทางขวาอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าถนัดซ้ายก็จะมาทางนี้ก็ได้ หรือเพื่อนๆอยากชอบอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันครับ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ครูนาจะไปทางนี้แล้วกันครับ เพราะว่าจะได้ไม้ตรงส่วนนี้ก็จะได้ยึดช่วยนะครับยึดช่วย ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทากาวนะครับ ทากาวติดโฟม กาวร้อนเราก็อย่าพึ่งครับ ไว้ก่อน ในส่วนที่เราจะติดนะครับ ก็รอแห้งนะครับ ตัวนี้มาใส่ด้วย ตัวที่จะประกบกันแล้วก็ใส่ด้วย กันเลย ก็รอแห้งครับ รอแห้ง รอแห้งนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ EP นี้นะครับ